สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าก้อยก็จะพามาเก็บ เอ่อ มะเขือเทศนะคะ วันนี้เราจะไปทำส้มตำกันค่ะ ดูมะเขือเทศคุณสามี ดูดู โอ้ยเป็นตาหน้าเอ็นดู ลูกเล็กลูกน้อยออกมาเต็มเลยค่ะ ตอนนี้มันเริ่มหนาวละ พอมันเริ่มหนาวปุ๊บมะเขือเทศเริ่มจะแตกแล้ว ดูสิคะนี่อลาอลามเลยค่ะ อันนี้ดูดูตรงนี้ก่อนค่ะนี่ เดี๋ยวก็จะเด็ดตรงนี้นะคะนี่ โอ้โหเดี๋ยวโชว์ก่อนเลยค่ะ นี่แล้วลูกเล็กเนี่ยเขาหวานมากเลยนะคะเพื่อนๆเออ ป้าว่ามันอร่อยมากเลยไอ้มะเขือพันธุ์เนี้ยไอ้ลูกเล็กๆเนี่ย ป้าชอบมาเด็ดกินอยู่เรื่อยเลย นี่เพื่อนๆขาดูสิ นี่ นี่ก็มีนะคะเนี่ย โอ้โหดูสิเนี่ย แล้วมันจะทันได้กินไหมเนี่ยเดือนตุลาละ เนี่ยป้าบางทีป้าก็เด็ดไปตำน้ำพริกกะปินะคะเนี่ยไอ้ลูกดิบๆอ่ะ นี่มีมะเขือพวง ล่อมะเขือเทศเลยค่ะ ดู เพื่อนๆคะดูอลาอลามเลยค่ะนี่ โอ้โหเห็นไหมคะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเนี่ย เนี่ยจะมันไม่ทันสุกแน่นอนละดูสิคะเนี่ย โอ้โห นี่ค่ะ ดูสิเป็นกลุ่มเป็นกองเลยเนี่ย อุ้ยดูอีพวงนี้ค่ะนี่เพื่อนๆขาดู อือหือ ดูเหอะนี่ โอ้โหโหโหมันเยอะจริงๆเลย แล้ววันนี้ป้าจะเด็ดลูกที่มันแบบงอมๆหน่อยอันไหนไม่งอมก็นี่เดี๋ยวพออากาศ วันนี้เราจะตำส้มตำเราต้องเอาลูกที่มันงอมหน่อยนึงแต่ว่าไอ้ลูกเนี้ย เด็ดกินเลยเนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ยมันหวานแบบ แหมนึกว่ากิน มันหวานออกหวานหวานมันๆนะคะ กินเลย กินโลดนี่ค่ะ อืมอร่อยค่ะ อืม เด็ดหมดเลยงั้นอ่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มือก็เหี่ยวเนาะ หนาวแล้วมือไม้ดูไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เอามันหมดโลดเลย นี่ค่ะ นี่ เอา เราจะเอาลูกเอ่อ นี่ค่ะ ลูกไหนดีเนาะงอมงอม จะเอาไปตำส้มตำวันนี้ มันก็ยังแข็งกึกเหมือนเดิมอะค่ะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเพื่อนๆแตกแล้วเนี่ย พออากาศเย็นหน่อยแตกเลย ลูกไหนดีเนาะโอ้ลูกนี้ก็งอมค่ะ หาลูกที่มันงอมๆจะได้ นี่ค่ะเพื่อนๆเอาโลด นี่ เอาลูกไหนดีนะ แค่สักสองลูกก็พอ เวลาทำสลัดนะคะดีจังเลย บางทีลูกใหญ่ๆนะป้าไปกัดกินเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนแอปเปิลเลย โอ้โหนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ลูกนี้เหรอ วันนี้จะมีแขกมาบ้านเราจะตำส้มตำกัน เนี่ยค่ะลูกนี้ละค่ะ ไปสักสามลูกเนาะ นี่ค่ะวันนี้เราก็จะได้มะเขือเทศ อันนี้ลูกก็สวยค่ะเนี่ยป้าชอบกิน คุณสามีเขาก็เก็บไปใส่สลัดนะคะ ป้าละเก็บไปกินแบบไอ้นี่เลย นี่ค่ะลูกเล็กๆเงี้ยมันอร่อยมากเลยอ่ะ ไม่รู้มันพันธุ์อะไรนะคะเนี่ย เขาบอกว่า ต้นมันไม่สูงโอ้โหไม่สูงที่ไหนได้เลยคะเนี่ย คุณสาเขาบำรุงแต่ไอ้นี่ บำรุงแต่ปุ๋ยบำรุงแต่ปุ๋ย เสร็จแล้วต้นมันก็สูงจนดันหลังคาจน ป้าเห็นแล้วสงสารมันเลย มันไปไหนไม่ได้มันก็ต้องม้วนกลับมาที่เดิมเนี่ย ดูสิข้างล่างนะลูกเป็นย้อยไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ดกดก ไม่ทันได้ไม่ทันสุกลอกเนี่ย โอเค งั้น เดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันเลยค่ะ วันนี้อากาศก็อึมครึมอย่างเงี้ยนะคะบ้านป้า อากาศอึมครึมมากๆเลยค่ะ ฮัลโหลวันนี้จะให้เด็กๆเด็ดพริกนะคะอาเซฮัลโหล
Hallo. Hallo.
เอาเลยเอาวันนี้ป้าจะโชว์เอ่อให้เด็กๆ เก็บพริกนะคะวันนี้หลังจากที่ป้าไปเก็บ เอ่อ มะเขือเทศแล้วค่ะ Yes you can cook no Yes Yes โอ้โห มาเดียพุก Yeah พุก everything เอ่อ yeah yeah Yes, very good. Yeah.
Det er en grønn en til.
Ferdig. โอ้โหย วันนี้เด็กๆมาเด็ดพริกให้นะคะวันนี้ โอเค Tusen takk วันนี้เด็กๆมาเยี่ยมนะคะ ลูกของหลานของลุงค่ะ โอเค say ha det.
Ha det.
Bye bye. Tusen takk. นี่ค่ะ นี่ค่ะพริกของเรา ปีนี้ป้าได้กินพริกประมาณ หนึ่งสองสาม ประมาณเกือบสิบเม็ดนะคะ เพราะป้าเด็ดไปแล้วสามเม็ดนะคะ Yes นี่หลานสาวนะคะเนี่ย โอเคค่ะงั้นป้าก้อยขอขอบคุณนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ